What I Eat in a Day ฉบับคนท้อง เก้า เดือนที่ประเทศเกาหลีใต้มาแล้วค่ะภารกิจสวรรค์เช้านี้ก็คืออาป้า
ค่ะ
request ไข่ดาว สาม ฟอง เฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัดนะคะ
ได้คะ
ฟังแบบนี้แล้วก็ลุกสิคะลุกไปทำให้เขา เช้านี้แม่ก็กินวิตามินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แวะมาทำกับข้าวให้อาป้าก่อนที่อาป้าจะออกไปทำงานที่ยืนทำก็คือตายังไม่ลืมเลยนะคะ
ตอน
สังเกตจากตะแกรงที่ถือมาได้ มันตักไม่ได้แม่ถือมาผิดทางยังเบอร์เบอร์อยู่นะคะ
ก็ยัง
ก็แบบแอบขำไปนิดนึง เมื่อคืนก็คือนอนประมาณตีสามครึ่งค่ะนอนไม่หลับเลย เพราะฉะนั้นร่างวันนี้ก็คือเป็นกายทิพย์นะคะ
เพราะ
กายหยาบก็คือยังนอนอยู่มากินอาหารเช้าสักหน่อยค่ะ
แวะ
หลังจากที่ส่งอาป้าไปทำงานแล้วก็กินเป็นโดนัทแล้วก็นมข้าวโพดนะคะ มาถึงมื้อบ่ายวันนี้คิดอะไรไม่ออกก็คงจะต้องเป็นข้าวผัดกุ้งอีกแล้วเอากุ้งที่แช่อยู่ในช่องฟรีซออกมาแกะเปลือกนะคะ
ก็
และคนไทยอย่างเรามันจะขาดพริกน้ำปลาไปได้ยังไง ถ้ากินข้าวผัดเสียดายวันนี้ไม่มีแตงกวาค่ะ ตอนนี้สิ่งที่อยากกินที่อยู่ในหัวแล้วก็กวนใจมาหลายวันก็คือจะมีหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวหมูแดดเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้หาวัตถุดิบมาทำเลย ก็กะว่าจะกินส่งท้ายก่อนที่จะไปคลอดนะคะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าอ่ะ ก่อนที่จะอยากกินอย่างอื่นไปดูข้าวผัดของเรากันต่อค่ะ วันนี้ก็จะผัดนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะ นิดเดียวเท่ากับเต็มจานอีกแล้ว ตอนนี้เบบีในท้องก็ สามสิบหก สัปดาห์กับ ห้า วันแล้วนะคะ จริงๆวันนี้รู้สึกไม่หิวข้าวอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก็กินนะคะ เพราะว่าคนในท้องเนี่ยเขาต้องการพลังงานไม่ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนเราก็ต้องไปทำภารกิจสวรรค์กันต่อ
ไม่
นั่นก็คือล้างจานนั่นเอง วันนี้เบียร์จะล้างที่คว่ำจานด้วยนะคะ ที่คว่ำจานอันเนี้ยได้มาจากไดโซเหมือนกันทุกคน ห้าพัน วอนนะเบียร์จะบอกว่ามันใช้คุ้มแล้วก็ใช้ดีมากเลยนะ มันเป็นพลาสติกแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายดีค่ะ เห็นด้วยตาเปล่าว่าน้ำเนี่ยสะอาดก็จริงนะคะ แต่พอดูในที่คว่ำจานเนี่ยเป็นคราบสีแดงๆเต็มเลยค่ะ บางอย่างที่เราเห็นว่ามันสะอาดมันอาจจะไม่สะอาดก็ได้นะคะ อย่างเช่นน้ำก็จะใช้แปรงเล็กๆนะคะ
เบียร์
ค่อยๆขัดไปตามซอกแบบนี้เลยค่ะ ประมาณแบบ สองสามรอบเลยกว่าที่มันจะสะอาด วันนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะ หน้าสดไปเลย ใช้แค่ครีมกันแดดแล้วก็พวกสกินแคร์เบาๆพอค่ะ ถ้าวันไหนถ่ายคลิปแล้วไม่เห็นหน้าก็โปรดจงรู้ไว้เลยนะคะ ว่าไม่ได้แต่งหน้า เพราะว่าส่องกระจกทีเนี่ยตกใจกันเลยทีเดียวค่ะ ตาก็คือดำไม่ไหวอะช่วงหลังๆถ่ายคลิปแล้วก็แต่งหน้านะคะ
ที่เห็น
เพราะว่าเสียดายเครื่องสำอาง เพราะว่ามันใกล้จะหมดอายุแล้วค่ะพอคิดไว้แล้วว่าคลอดลูกออกมาก็คงไม่มีเวลาแต่งแน่เลยก็แต่งมันซะตอนนี้ให้มันจบๆนะคะ
งั้น
แต่ก็จะมีบางวันที่แบบเอื่อยๆ ก็แบบไม่อยากแต่งก็จะเปลือยหน้าสดไปนะคะไปทำมาก็เผลอแป๊บเดียวจะเป็นมื้อเย็นอีกแล้วนะคะ
ทำ
แวะพักผ่อนสักหน่อย นั่งสักแป๊บก็เดินมาดื่มชาไหมข้าวโพดค่ะ ช่วงนี้ก็คือติดมากดื่มทุกวันเลยชาเสร็จแล้วก็พาเบบีไปฟังนิทานสักหน่อยค่ะ
ดื่ม
มื้อเย็นวันนี้กินเส้นอีกแล้วค่ะ มีเก้าเดือนกินเส้นไปแล้วแปดเดือนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ